สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็สีมารีวิว อันนั้นอีกนะคะลูก ไมโครจกดินไกลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังเหลือตรงกลางเนาะ อันนั้นกำลังเดิน สีว่านปุ๋ย ว่านปุ๋ยลูกหลานปูน ปูนพากันเอาลงทุกแกเอาปูนมาแล้วนะคะ หามลง ทีนี้ก็สีสาดปูนเด้อทุกคน สาดปูน นี่นะลูกหลาน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จไปแล้ว ตัวนี้นะคะ ทุกคนจกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปั๊บกำลังปั๊บดิน ไมโครปั๊บดินอยู่ลูกหลาน ทีนี้ก็สีเอาปูน มาสาด สาดพื้นมานะคะ ทุกคน ตามย่าไปดูกันเลยจ้า พ่อแกกำลัง เอาปูนเอาอะไรมาลง เตรียมสาดปูนกันเด้อทุกคน สาดปูนขาวในพื้นบ่อนะคะ แล้วก็สิเอาพางมาลงขั้นตอน ลูกหลาน ขั้นตอน มาแล้วค่ะ นี่แหละทุกคน นะคะ นี่ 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 อันนี้เป็นโค้งเป็นโค้งแล้วก็เอาปูนลงมาเดี๋ยวแล้วก็เตรียมสาดปูนกันนะทุกคน กำลังกำลังยาย ยายปูนขาวลูกหลาน ลงพื้นเป็นนี่แหละเป็นซอบเป็นกระสอบนะคะเดี๋ยวเราก็แก้สาด สาดปูนกันนะคะ ทุกคน เสร็จแล้ว เสร็จไปขั้นตอนหนึ่งแล้วนะคะทุกคนวิว เดี๋ยวย่าจะอัปเดต ให้ลูกหลานดูเป็นระยะระยะเด้อลูกหลานเด้อเสร็จเป็นขั้นตอนแล้วนะคะตอนนี้ แล้วเราก็ทำใหม่ กำลังปรับก็จะเสร็จแล้วลูกหลาน เหลือนิดเดียว แล้วก็ทำการสาดปูนต่อ ปูน ปูน โอเคทยอยปูนมาแล้วนะคะ มาแล้วกำลังเกี่ยม ไล่นี่กัน ร้อยไล่ทุกคนกว้างขวางมากเลยนะคะ นี่แหละ พูนไหนยาวไปถึงพุ่นนะคะทุกคน วิว อันเนี้ย อันนั้นก็กำลังถมแล้วก็เผาไฟมันนะคะลูก บรรยากาศ ให้ลูกหลานดูเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ จก ค่อนค่อน อันบ่อตรงนี้ก็จะทำได้นะคะลูกพุดไหลได้เรียบร้อย เป็นมาเป็นเนี่ยอาทิตย์หนึ่งพอดีลูกอาทิตย์หนึ่งนะคะ จะได้แบบนี้มา ทีนี้พอทำตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปพระตรงนี้ต่อข้างนี้ต่อลูกทำเป็นที่ละครึ่งก่อนทำที่ยี่สิบไหล ยี่สิบไหลยี่สิบไหลนะคะ ตอนนี้เอาทุเรียนมาลง กำลังจก ทยอยดินลูกทยอยชะลอยดิน มากองแล้วก็ปั๊บเกียร์เกียร์เกียร์ เดี๋ยวก็ทำโคกอีกที่หนึ่ง หลังจากว่านปูนปูนเซ็ตลูกหลานนี่แหละ ว่านปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เฮ็ดสะโคกมันนะคะ อยากสิมาถ่ายให้ลูกหลานดูทุกวันขอมาทำงานเข้าไมโคร ให้ตาแก่ ตายายลูกหลานเอ้ย ลากปูนมาเลยนะคะ ลากปูนมาเลย นี่นะคะ แล้วก็โยนลงไป ไว้สิลูกหลานยก สอบลงห้าสิบกิโล โยนลงไป เตรียมเอาปูนลงจากสามล้อนะคะทุกคน โยนลงไป หนักมากนะคะทุกคน ปูน ออกกำลังกาย
ว่าเรารถแห้งแรงแล้วจากที่ลง มันได้ง่ายเนาะ มาบัดเดียวมัน ไปได้เลยครับรอกันได้ บ่ได้ โอ้ย ทางมันกว้างแต่เขาลงเยอะๆบ่เนาะ อันนี้อันอันสองก็ถึงแล้ว ทางหัวพ่วงพุ่นเนาะ
กำลังทยอย ปูนลงบ่อนะคะทุกคน ไปคนจาก รถยนต์ใส่สลิง มาลงบ่อ เกี่ยมทยอยลงนะคะเอากระสอบปูนลง เกี่ยมสาดปูนนะคะทุกคน ไป ต่อกันครับหลานเอ้ย วิธีการทำงานการปลูกทุเรียนสมัยใหม่ เอาอันปูนลงก่อนก็จะทำโคนแล้วก็เอาพางมา ลงนั่นแหละ ย่าก็สิมาอัปเดตให้ลูกหลาน ดู ว่าขั้นตอนมันไปยังไงนะก่อนจะ ทำก็จะไงเนาะ หลังจากเสร็จแล้ว กำลังย้ายไมโครเข้ามา เสร็จเลยนะคะลูกคนนั้นกำลังย้ายไมโครมาล็อกนี้ ล็อกนี้นะคะแล้วก็สีมา ซ้ายมือทางนี้ ไปเลยนะคะ กำลังขึ้น เกี่ยวแล้วลูกหลานเกี่ยวแล้วเอา เตรียมทยอยโปรยปูนไปอีกแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ไปแล้ว อืม จะลำเลียงปูนนะคะทุกคน ทยอยปูน ขึ้นใส่สเล้ง เพราะว่าอันรถอันนี้มันวิ่งเข้าข้างในไม่ได้นะคะคันมันเล็ก ต้องทยอยอันนั้นขึ้นเอา เออ ช่วยกัน เดี๋ยวก็เสร็จ ยายปูนก่อน กำลังทยอยปูนยายปูนนะคะ ขึ้นใส่รถ ประมาณสองเที่ยวอีกสักอีกเที่ยวที่สาม ถึงสิเสร็จ ปูนตันหนึ่งนะคะทุกคน ปูนตันหนึ่ง ถุงหนึ่งห้าสิบกิโล เรามาใหญ่ ใส่ในบ่อ สาดปูน เพื่อสิได้เป็นนั้นมากโอ้ยลงทุนไม่ใช่ง่ายนะคะทุกคน นี่เลยทุกคน เอาปูนมายายยายเป็นกองๆไว้ให้ทุกคนยายลงเดี๋ยวแล้วค่อยมาสาด สาดพื้นนะคะ คนสลิงกำลังทยอยปูน ไปยาย สาดตันหนึ่งก่อนค่ะทุกคนสาดปูนตันหนึ่งก่อนนะคะ คนละ ยาวกว้างขวาง คนละนะทุกคน ยาวกว้างขวางไปเลยนะคะ นี่นะนี่แหละ เดทให้ลูกหลานได้ดู เป็นระยะระยะกันเนาะ ดูดีๆนะคะ โอ้ยาว กำลังก่อไฟถัง ทำสวนใหม่เด้อทุกคนทำสวนทุเรียนใหม่นะคะ กำลังจบกำลังทำ ยาวเหยียดเลยไปเลยนะคะ ทยอยลงมาแล้วทุกคนเลยตอนนั้นเราก็จะไปเอาพางมาลูก เอาพางมาอันนั้นอีกที่หนึ่งขั้นตอนมันนะคะ เดี๋ยวย่าก็สิถ่ายให้ลูกหลาน เป็นขั้นเป็นตอนว่าการผลิตปลูกทุเรียนใหม่เขาทำยังไง ในบ่อกุ้งนะคะ กำลังเบรกปูนมา เออ นี่ทุกคนยังไม่พอนะคะ มาแล้วตันหนึ่งค่ะทุกคนปูนมาตันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปทุกเอามาอีกตันหนึ่งค่ะ ซีกนี้นะคะซีกนี้ระหว่างตรงนี้ ทำตัวเนี้ยจะเอาปูนลงสองตันนะคะ ทุกคน ปูนสองตัน มาลงตัวนี้นะคะ จะยาย พอเอาลงเสร็จแล้วจะทำการสาดปูน เด้อลูกหลานทุกผู้ทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิยาวไป ถ้า เจอคลิปหน้าเด้อลูกหลานเด้อมาอีก แล้วก็สิเอาฟางมาลงนะคะ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อขอบคุณมากๆลูกหลานทุกท่านทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงจ้า